ก็จะใช้เครื่องนี้เนาะ มันก็ใส่ได้ทั้งหมดสองคู่ เครื่องแบบนี้ อีกคู่หนึ่งเอาตั้งวิดีโอ ถุงเท้าก็จะถอดด้วยเพราะว่า มันเปียก พอเปียกก็จะเริ่มหนาว เริ่มหนาวตรง เรียกว่าอะไรนะ ปลายเท้า แล้วก็ปลายมือส่วนใหญ่จะเริ่มหนาว เดี๋ยวมา อันนี้ก็ง่ายๆเลยก็จะมี on off แล้วก็มีอุณหภูมิแบบว่าอยากได้อุณหภูมิไหน เราก็เปิด on แล้วก็จะมีลมมา ไม่เปลืองไฟนะ พวกเสื้อกันหนาวอะไรอย่างเงี้ยจะแขวนไว้แบบบน เขาเรียกว่าบน element เนาะ เดี๋ยวโป๊ละ <laughs> อันนี้ก็จะถอดเป็นกางเกงแบบกันหนาวนั่นเอง ในห้องนอนก็มีเดี๋ยวเอาหมวกไปไว้ห้องนอน มันอุ่นอะ ดู หมวกนี่เอา ไว้ตรงห้องนอนแล้วกัน ใส่ตัวไหนเนาะใส่ตัวนี้ อยู่บ้านใส่อย่างยืด ดูสิเนี่ยกระจกบ้านฉัน ก็คือแบบไม่ล้างหน้าแปรงฟันกะว่า เกลียดหิมงหิมะให้แบบเหงื่อออกก่อนแล้วค่อยอาบน้ำดูแก้ม เราก็ค่อยหาข้าวกิน ล็อกบ้าน มองไม่เห็น อ๋อจะดูอันนี้เปิดไฟหน่อยสิ จะดูอะไรนะ โอ้ยโอ้ย อันนี้มัน <coughs> hand warm ใช้ได้ประมาณ แปด ชั่วโมง วาง quickly แล้วก็ ready to use ยังไม่เคยใช้เลยซื้อมา <coughs> ว่าจะเอาไว้ใต้พื้นรองเท้าเวลา ไป หิมะ ใต้รองเท้าซื้อมาแค่สามคู่เองนะเดี๋ยวต้องใช้ เดี๋ยวไปตักหิมะอีกรอบหนึ่ง ตักนานๆแล้วค่อยเอา ไปลอง รองเท้าแล้วก็ใส่ถุงเท้าใช่ไหม แล้วก็โอเคเลย เอ๊ะ เหมือนมีคนเอาไปใช้แล้วอันหนึ่งเหรอ อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็น hand warm hand warm มีสองอัน แล้วก็ฟูดแต่ซื้อมาแค่อันเดียว เอาว่าใช่ เดี๋ยวจะเอาของมือมาใส่เท้าแหละ คือวันนี้เป็นวันแรกที่พี่ที่จริงอ่ะต้องเป็นเมื่อวานนี้เนาะวันอังคารแต่วันนี้เป็นวันพุธใช่ไหม มีเจอ เขาเป็นแบบคลอสระยะสั้นเป็น Iris เนาะชื่อเป็น I R I S แล้วก็เป็นตัวหนังสือสีแดงใน company นี้ ก็คือเอาง่ายๆเลยคือมันเป็นแบบว่า สำหรับผู้ป่วยที่แบบป่วยนานๆไม่สามารถกลับมาทำงานได้หรือว่าป่วยแล้วแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุว่าป่วยเป็นอะไร เขาก็ ไอไอกรมแรงงานเนี้ยเขาก็จะส่งไป แบบ company หรือว่าหน่วยงานหนึ่งบริษัทหนึ่งที่แบบเขาช่วยหางานด้วย ก็คือเป็นบริษัทหางานนั่นแหละแต่แบบเขามีพวก เขาเรียกว่าอะไรเขามีพวกแบบว่า arbetsterapeut ก็คือ นักวิชากะ <laughs> ไม่ใช่ นักกายภาพบำบัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้คนผู้ป่วยที่ป่วยนานๆแล้วไม่สามารถทำงานได้แบบหลายๆปีหรือว่ายังหาสาเหตุไม่เจออย่างเงี้ยมาลองอยู่กับเขาสักวันละสองสามชั่วโมงสัปดาห์แรกสัปดาห์ที่สองก็เพิ่มเวลาขึ้นเรื่อยๆดูว่าเขามีความสามารถเท่าไหนที่จะแบบ ไปทำงานงานที่ทำนี่คือเป็นงานง่ายๆเช่นนั่งพับกล่องนั่งพับถุงกล้วยแขก <laughs> ไม่ใช่ พับกล่องหรือว่าแพ็คของหรือว่า งานที่เกี่ยวกับคอมงานที่แบบง่ายๆแบบไม่ได้ยากเขาก็จะดูว่าประสิทธิภาพของ แบบคนอย่างเงี้ยแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนที่จะไปสู่ตลาดแรงงานประมาณนั้น เออพี่คิดก็ไปวันแรกแล้วเขาก็แล้วพี่คิดบอกว่าเนี่ยไม่สามารถขับรถไปได้ขับรถไปได้ก็จริงแต่ถ้าสมมติอาการกำเริบเงี้ย ไม่ไม่แน่ใจว่าสามารถขับกลับบ้านได้ไหมก็เลยขอแท็กซี่ แล้วตอนแรกอ่ะ เขาอะดันส่งเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบราคาแท็กซี่โอ้ยหน้าฉัน ราคาแท็กซี่ใช่ไหมส่งมาให้พี่คิดแบบว่าราคาไปกลับวันเดียวเป็นสี่พันกว่าบาทอีกสี่พันกว่าโครนนู่นใช่ไหมพี่คิดว่าทำไมอ่ะส่งมาที่นี่ทำไมอ่ะก็ไหนบอกว่าหน่วยงานนี้เขาบอกว่าให้ฉันน่ะนั่งฟรีเขาบอกว่าไม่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 เราจะส่งไปให้ กรมแรงงานเธอไม่ต้องตกใจเธอไม่ต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออก็โอเค เออเดี๋ยวพี่คิดกลับบ้านมาก็คงประมาณเที่ยงนั่นแหละเดี๋ยวมาดูว่าเป็นไงวันนี้นางได้ทำอะไรเนาะ วันนี้ก็คงแบบตักหิมะเรื่อยๆก็กะว่าจะอ่านหนังสือด้วยอะไรด้วยนี่ครึ่งวันเลยไม่เริ่มอ่านหนังสือเลย จะตกไหมเนี่ยอีฉันว่าจะหาข้าวกินสักหน่อย แล้วก็ต้อง เอาจานที่ล้างเสร็จแล้วที่อยู่ในเครื่องล้างจานน่ะ ขึ้นมาเพราะว่าพี่คิดไม่อยู่ทุกครั้งเป็นหน้าที่พี่คิด ไม่ใช่หน้าที่นางหรอกคือ อยู่ด้วยกันนะเนาะ สปาเกตตีผัดขี้เมาเหรอ ใส่หมูพะโล้ ทำสองสามวันละ หยุดสามวัน สัปดาห์นี้โคตรสบายเลยเพราะทำงานแค่วันจันทร์อังคาร วันจันทร์นี้ทำเท่าไหร่อ่ะทำแปดชั่วโมงเนาะแล้ววันอังคารก็ทำห้าชั่วโมง เมื่อวานเนี้ย แล้วก็หยุดพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็ทำเสาร์อาทิตย์เนาะทำเสาร์อาทิตย์ก็แปดชั่วโมงแปดชั่วโมงแล้วก็หยุดวันจันทร์ อังคารพุธมั้ง แต่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้จะหนักหน่อยเพราะว่า ทำหกวันเลย แล้วก็หยุดแค่วันเดียว แต่ก็ทำแบบแค่ว่าแปดชั่วโมงบ้างห้าชั่วโมงบ้างห้าชั่วโมงบ้างเจ็ดชั่วโมงบ้างอย่างนี้เนาะไม่ใช่วันยาวๆ อืม แล้วก็ อย่างที่บอกเห็นไหมจาน อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะออกจากเครื่องล้างจานก่อน